สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชม รถเก๋งขนาดเล็กนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรถเก๋ง Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้เลยนะ เป็นรถปี 2022 นะคะ คันนี้ ใช้งานน้อยมากนะคะ ลูกค้าใช้งานแค่ 7,000 กว่าโลนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาชมรถรอบคันกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถปี 2022 นะคะ ลูกค้าสีนี้เป็นสีเดิมเลยนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีเทานะคะ ลูกค้า สภาพก็ตามนี้เลยนะคะ รับประกันนะคะไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ เกิดอุบัติเหตุไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาได้สวยนะคะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ ชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าชุดแต่งจากศูนย์รอบคันเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟตานะคะ ไฟตาตัวนี้ยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ ลูกค้าและก็ตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะ ก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถไปอีกนะคะ คันนี้ สวยงามมากนะคะ ลูกค้าสีนี่ยังกริบอยู่เลยนะคะ นี่ บางคนคิดว่า เอ้ย รถทำไมยังใหม่อยู่สียังสดอยู่ ไปทำมาหรือเปล่า รถโดนมาหรือเปล่า ตัวนี้รับประกันเลยนะคะ ไม่โดนอย่างแน่นอนนะคะ ล้อตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแท้ของมิตซูเลยนะคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าอยากได้นะคะ ก็ไปใส่เพิ่มได้นะคะ ในตัวของด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าในตัวที่ประตูนะคะ ตัวจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ใส่กันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตามนี้เลยนะ แล้วก็ในตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถและ มี ไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้ด้วยนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ แล้วก็มีกันสาดให้ด้วยนะคะ ทั้ง4บานของประตูเลยนะคะ ด้านในก็ยังสวยเลย ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ด้านในนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันก่อน ในส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ ลูกค้าก็จะมีรุ่นรถบอกไว้ที่ ประตู ที่5นะคะ ก็คือตัวประตูตัวนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดู ด้านหลังก็กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะเก็บได้นะคะ เพิ่มความกว้างให้ ด้านหลัง ได้อีกนะคะ ตัวนี้ พับเก็บได้ แล้วก็ในตัวของชุดอะไหล่ต่างๆ ชุดแม่แรงเราก็มีให้นะคะ ด้านล่างนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้นะคะเป็นชุดแม่แรงแล้วก็ชุดเติมลมนะคะ นี่มีให้ครบนะคะ ลูกค้าคันไหนไม่มีเราก็มีให้นะคะ ตามนี้เลยเนาะ สภาพรถภายนอกเป็นยังไงกันบ้างคะ สวยงามไหม สีสันยังโอเค ยังคงเดิมหมดทุกอย่างนะคะ ยังใหม่กริบอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างนะคะ นี่ ในตัวของ ประตูฝั่งคนขับนะคะ ปุ่มใช้งานต่างๆ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็ออกแบบมามีพรมให้ด้วยนะคะ ก็เพิ่มความนุ่มให้เวลาเราพักแขนนิดนึงเนาะตัวนี้ เขาก็ออกแบบมาได้โอเคเลยแหละเนาะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายและขวานะ รุ่นนี้นะคะก็ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ และก็ระยะการใช้งานตัวรถนี่เลยนะคะ อย่างที่แอดมินบอกนะคะ วิ่งไปแค่ 7,000 กว่าโลนะคะ อันนี้ก็ไมล์แท้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้กอนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ ไมล์แท้จากศูนย์เลยนะ ในตัว หน้าปัดตัวนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ แจ้งเตือนนะคะ หากรถมีปัญหาในส่วนไหน มันก็จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือน นี่เนาะจะมีโหมดต่างๆนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ รับสัญญาณ AM FM นะคะ หรือจะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ก็กดตั้งค่าได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ แล้วก็ในตัวด้านบนตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ในส่วนแอร์ก็ แอร์ตัวนี้เย็นมากเลยนะคะ ลูกค้า ก็จะมีตัวปรับ ความเย็นนะคะ ปรับระดับความแรงของพัดลม แล้วก็ปรับทิศทางแอร์นะคะ แล้วก็ตัวปรับเลือกรับลมเข้าจากภายนอกก็สามารถเลื่อนได้จากตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างเลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะมีตัวช่อง เสียบชาร์จไฟให้ 1 ช่องนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบ AUX ให้นะคะ ตามนี้เลย เสียบได้ใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์แบบออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ลูกค้าก็จะมีสัญลักษณ์ของเกียร์ ไว้ด้านข้างนะคะ ว่าเราเกียร์ไหนใส่อยู่ที่ระดับไหนนะคะ ตามนี้เลยเนาะ เบรกมือก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ยังเป็นเบรกมือแบบ ใช้มือดึงแบบธรรมดานะคะ และในตัวของเบาะนะคะ ในส่วนของเบาะตัวนี้เป็นเบาะพรมนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะพรมเบาะผ้าสีดำนะคะ ซึ่งตรงพนักพิงด้านหลังนะคะ ก็จะเพิ่มลวดลายเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีความระบายอากาศได้ดีเลยนะคะ ในส่วนของเบาะก็มีความกว้างพอสมควรและใหญ่อยู่นะ ตัวปรับ เบาะนะคะ จะเป็นแบบหมุนแบบนี้นะคะ ใช้มือหมุนนะคะ ลูกค้าใช้มือหมุนในการปรับนะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็สามารถนั่งได้ถึง3คนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ สายเบลต์มีครบทุกที่นั่งนะคะ ลูกค้า เซฟ การเกิดอุบัติเหตุนะคะ หากรถเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ทำให้ตัวเราสะบัดออกจากรถนะคะ ตัวนี้ เวลาเราขึ้นรถก็ คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ เครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารถของเราไม่ได้มีเกิดอุบัติเหตุจริงนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็จะเห็นได้ว่าภายในตัวเครื่องนะคะยังใหม่มากนะคะ ลูกค้าน็อตเดิม mark เดิมยังอยู่ครบนะคะ ดูได้เลยนะคะ mark ทุกจุดนะคะ ยังเป็น mark เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่เคยซ่อมอย่างแน่นอนนะคะ หาก mark ต่างๆ ตัวนี้สีหลุดลอกไปนั้นแสดงว่า มีการผ่านการซ่อมหรือการไขน็อตออกมาแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ยังอยู่คงเดิมนะคะ หน้าเดิมคานเดิมหมดเลยนะ ตัวนี้ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ เรารับประกันทุกคันนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ นี่ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า หากใครต้องการหรือสนใจที่จะดูรถนะคะ รถเก๋งเล็ก รถเก๋งใหญ่ รถกระบะ รถยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ ที่ลูกค้าต้องการดูนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าบริษัทเรามีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อและหลายราคานะคะ รถของเรา ทุกคันสภาพเกรดพรีเมียมนะคะ คัดเกรดทุกคันนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ ตัวนี้ทักแชทสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีทีมแอดมินและทีมเซลล์คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ตัวนี้ลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับเพจประเสริฐผลของเรานะคะ ประเสริฐผลสกลนครรถมือสองนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเรานะคะ รถของเราทุกคันไม่แท้ไม่มีกออย่างแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ